เอาพวก โอ้พี่เอ้ยนี่มันเหนื่อยอย่างนี้นี่ พรุ่งนี้คืนนี้เสร็จก็ลาตรีวิทยวัฒน์แล้วมั้งกู
อะไรเนี่ย ทำอะไรเนี่ย
โอ้ยต้องตู้กลับมาสามทุ่ม
อะไร
ตู้ตู้จะเหนื่อย
ของตู้อะไร
ตู้ไม่อยากตู้
ตู้ตะนวยอะไร
เออ
ทำงาน ทำงาน
มา
ทำงาน
เฮ้นี่
เขาไม่ทำงานก็บ่นว่าอยากทำงาน
มันก็พูดไป
พอทำงานแล้วก็เหนื่อยไม่อยากทำงาน
สามทุ่มไม่ธรรมดา
พอไม่มีเงินก็บ่น
เฮ้
พอไม่มีเงินก็เลยได้ยิน พอทำงานแล้วก็เหนื่อย ไปขนาดนั้น ได้มาอีกแล้ว
ซื้อได้ด้วย
ขอบคุณเพื่อนๆนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจ
มาคุ้มผ้าก่อน
มาเอามาคุมผ้าก่อน คุมผ้าแล้วจะได้หนีใช่ไหม
เออไปหาหลับมานอนมั่ง
ไปไหนก็ไปเลย
คืนนี้มา คืนมาตีสองครึ่งจะตื่นมา
เหรอ เก่งจังเลยอีกสองขึ้นวันนี้ตื่นตีหนึ่งเด้อมาเดี๋ยวของขึ้นเสร็จ
ทุกวันนี้ตีหนึ่งครึ่งต้องตื่นแล้วมา
ตีหนึ่งก็ตื่นแล้ว ตื่นตีหนึ่งนะอยู่บ้านเผื่อถึงนี่ก็ตีสามน่ะ เอาของขึ้นให้ยายให้บอกคนลงมันขึ้นขึ้นเลย
เก่งเจ้าเก่ง
เออ
เทวดา
ที่ของคนเดียวอยู่
กลางเดือนจะลงของอีก ต้องเปลี่ยนเวลาเที่ยงคืนในนี้ตื่น
เออ ดีเลยเยี่ยมเยี่ยม
สองขั้นเลยไอ้รถ
ไปใส่ในรถเลย แผนซีห้อง แผนซีห้อง ทำไมไม่มาติดพ่อ
ไม่ต้องมาไม่ปิว
เออ
ไม่มัดมาตลอด
มั่นใจขนาดนั้น
โธ่ปิวให้เหยียบหน้าดิ
เอ้ย
นี่ก็นอนได้ยันสามโมงเย็นตลอด
คำพูด
นอนใต้โต๊ะนะมีคนมาเอาขิงไม่มีคนวิ่งหนีตกใจมีคนอยู่ได้ไง
ลังดีพอ ลังเราลัง ลังมะเขือเทศ เอาไปคืนเขา ลังมะเขือเทศ เรียบร้อยรอแต่กลับบ้านนะครับเรียบร้อยเลย โอ้ยสหานาทีหนึ่งพี่น้อง ขอบคุณเพื่อนๆนะครับขอบคุณทุกกำลังใจเราเวลายายบัด เราเวลายายในยี่สิบห้านาทีนะครับ อ่าอำลาพาจากเพื่อนๆในเด้อพี่น้องบาท สำนีแล้วพี่น้อง ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะครับ